สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เช่นเคยค่ะ ยังคงอยู่กับต้นไม้ในสวนรอบๆบ้านปาเองนะคะ ค่ะวันฝนตกแบบนี้นะคะ อากาศดีๆ ต้นไม้ชอบมากเลยค่ะ อ่ะ วันนี้มาแนะนำต้นไม้สองตัวนี้ที่มีใบสีชมพูหวานๆนะคะ เป็นไม้ในกลุ่มซิงโกเนียมค่ะ สองตัวนี้คิดว่าหลายๆท่านก็รู้จักกันดีมากๆแล้วนะคะ นี่ก็คือขวามือเรานี่ก็คือออมชมพูนะคะ หรือว่า Pink Syngonium นะคะ ซ้ายมือซ้ายมือนะคะ จะมีจุดปะปลายนี้เรียกว่า Pink Spot นะคะ เป็นซิงโกเนียม Pink Spot ค่ะ ทั้งสองตัวนี้ซิงอยู่ในกลุ่มซิงโกเนียมก็คือกลุ่มเงินไหลมานั่นเองนะคะ อ่ะ มาดูกันนะคะ มาดูออมชมพูก่อน ออมชมพูเนี่ยนะคะ ใบเขาจะเป็น เอ่อ ออกชมพูปนเขียวระเรื่อระเรื่อนะคะ คือทั้งนี้ทั้งนั้นสีเนี่ยขึ้นกับแสงและอากาศนะคะ อ่ะ อย่างดูต้นนี้นี่ ต้นนี้ ต้นนี้ชมพู ชมพูสวยมาก อันนี้ใบใหม่นี่ก็ชมพูเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ลักษณะลำต้นเขาเนี่ย มันก็เหมือนกับเงินไหลมาทั่วๆไปนะคะ ก็คือเวลาเขาเริ่มเลื้อยนะคะ เขาจะนี่ จะยืดขึ้นมาใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีเป็นข้อๆ แต่ละข้อเนี่ยค่ะ เขาก็จะมีตารากออกมา ซึ่งเวลาเราจะเอาไปชำนะคะ เราก็ตัดตรงนี้เลยค่ะ นี่ตัดตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็เอาตรงเนี้ยจิ้มลงดินนะคะ หรือชำน้ำก็คือเอาส่วนเนี้ยจุ่มให้โดนน้ำนั่นเองนะคะ มาดูที่ใบกันบ้าง ใบนี้นะคะ พอเลี้ยงเลี้ยงไปเนี่ย ถ้าเกิดว่าให้เขาใหญ่ขึ้นแบบนี้ ใบเขาจะออกหูนะคะ แต่ถ้าเลี้ยงในกระถางไซส์แบบเล็กๆ สามนิ้ว สี่นิ้วเนี่ย ใบก็จะเป็นแบบยังไม่ออกหูนะคะ ใบเขาก็จะกลมๆ เดี๋ยวหาตัวอย่างให้ดูเนาะ อ่ะ อย่างเช่น อย่างเช่นตัวนี้นี่ อย่างเช่นตัวนี้ใบมันก็จะกลมๆนะคะ ประมาณนั้นนะคะ หลังใบ อ่า หลังใบสีเขียวล้วนเลยนะคะ ก้านใบอะไรสีเขียวหมด จะมีแค่ตรงกาบก้านเนี่ยนะคะ ที่มันจะออกแบบว่าอมชมพูอมแดงนะคะ มาดูที่ Pink Spot กันบ้าง Pink Spot ดูง่ายๆเลยค่ะ เขาแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงอยู่แล้วนะคะ บนใบเนี่ยเขาจะเป็นพื้นใบสีชมพู อาจจะเห็นสีเขียวแซมบ้างนะคะ แต่เล็กน้อยมากๆ ในกล้องนี่แทบจะไม่เห็นเลยนะ ค่ะ ก็จะมีจุดๆปื้นบ้าง จุดบ้าง เป็นสีชมพูนะคะ ที่เข้มกว่าสีพื้นใบ หลังใบเหมือนกันเลย สีเขียวล้วนก้านใบเหมือนกัน บางใบ บางใบก็จะเป็นสีเขียวมากกว่าสีชมพูนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะยังคงเห็นจุดสีชมพูอยู่นะเพื่อนๆคะ ลักษณะต้นเวลาเขาเริ่มเลื้อย แต่ละข้อเนี่ยก็จะมีตารากออกมาเหมือนกันเลยนะคะ ก็เหมือนกับเงินไหลมานั่นแหละค่ะ ก็ย้ำอีกทีว่าเวลาที่เราจะตัดเอาไปปักชำขยายพันธุ์เนี่ยนะคะ อย่างนี้ ก็ ตัดได้แล้วนะคะ จะตัดส่วนยอดนี่ก็ได้นะ ตัดตรงนี้เลยนี่ ตัดตรงนี้เลยได้นะคะ แล้วก็เอาไปชำน้ำชำดินได้เลยนะคะ ช่วงนี้เป็นฤดูฝนแล้วไม่จำเป็นต้องเข้าตู้อบก็ได้นะคะ แต่ถ้าเป็นช่วงฤดูแล้งหรือหน้าหนาวเนี่ยก็เอาเข้าตู้อบมันก็จะงอกรากเร็วมากนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเราชำน้ำเสร็จจากการวางในบ้านเนี่ย ก็งอกรากเหมือนกันค่ะ พวกนี้ขยายพันธุ์ง่ายโตเร็วนะคะ ชอบอากาศแบบไหนชอบแสงแดดยังไงอ่า แนะนำให้วางใต้ร่มไม้ใหญ่หรือใต้สแลนนะคะ สแลนก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะคะ ชอบความชื้นสูง แต่ไม่ชอบแฉะไม่ชอบน้ำขังนะคะ ดังนั้นวัสดุปลูกจะต้องระบายน้ำได้ดีนะคะ ก็คือดินหนึ่งส่วนก็พอนอกนั้นก็จะเป็นแบบว่า เอ่อ ใบก้ามปูผสมกับมะพร้าวสับที่ผ่านการแช่น้ำแล้วนะคะ ค่ะ ก็คือผสมให้ เอ่อ วัสดุปลูกเนี่ยพอรดน้ำไปปุ๊บ น้ำก็ไหลออกก้นกระถางเลย นั่นคือการระบายน้ำได้ดีนะคะ เงินไหลมานะคะ ในตระกูลนี้เขาจะมีรากอากาศเยอะ ถ้าเลี้ยงไปนานๆเนี่ย รากเขาก็จะค่อยๆยาวออกมาอย่างนี้เลยนะคะ ดังนั้นเวลาที่ปลูกเนี่ย ถ้าเราต้องการให้เป็นทรงพุ่ม เวลาเขาเริ่มยืดใช่ไหมคะ อย่างยืดต้นเนี้ย อย่างต้นเนี้ยนะคะ เขายืดขึ้นมาเยอะเงี้ย ถ้าเราไม่อยากให้เขาเลื้อยเกาะขึ้นไปใช่ไหม อยากได้ทรงพุ่มเราก็ตัดเลยค่ะ ตัดแล้วก็เอาส่วนยอดเนี่ยเอาไปชำเลยนะคะ ได้กระถางใหม่ แต่ถ้าท่านใดอยากให้เขา เอ่อ ให้เขาเกาะหลักเกาะเสาอะไรก็ได้นะคะ ก็เอาไป วาง กับเสา กับต้นไม้ หรือเราเอาหลักมาปักในกระถางก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็สวยไปคนละแบบนะคะ มาเรื่องปุ๋ยค่ะ ปุ๋ยก็จะใส่เป็นปุ๋ยละลายช้า ออสโมโคส หรือถ้าท่านใดจะซื้อเป็นปุ๋ยสูตรเสมอ สูตรสิบหก หรือสูตรสิบสามเนี่ยนะคะ เป็นละลายเร็วผสมน้ำลดก็ได้เหมือนกันชีวภาพได้นะคะ ผสม เอ่อ มูลวัวแห้งได้เหมือนกันค่ะ แมลงศัตรูพืชนะคะ ก็จะมีแมลงแพะใบหนอนกินใบ เอ่อ และหอยทาก โดยเฉพาะหน้าฝนนี้หอยทากระบาดนะคะ ในเรื่องของหอยทากเนี่ยเราก็ไปที่ร้านขายยาแล้วก็บอกว่าซื้ออาหารหอยนะคะ ก็จะเอามาโรยรอบๆค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ สำหรับท่านที่รักต้นไม้อย่างเราๆนะคะ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ